บ้านหลังละ ยี่สิบ ล้าน คลับเฮาส์ ฟิตเนสยิม สระว่ายน้ำอยู่ที่ไหน โฆษณาโครงการเกินจริง ไม่มีสาธารณูปโภคตามที่โฆษณาไว้ ทำถนนก็คือมีลักษณะแตกลอกล่อนยุบตัวนะครับ ไม่มีการลงเหล็กไวเมทที่ถูกต้องตามมาตรฐานที่ขออนุญาตไว้ ครับ สวัสดีครับ ทนายดิศครับ วันนี้ครับผมมาเดินตรวจไซต์งานโครงการโครงการหนึ่งครับที่มีมูลค่าประมาณสัก ยี่สิบ ล้านครับ แต่ถึงเวลามีลักษณะโฆษณาเกินจริงครับ ไม่มีฟิตเนส คลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ สนามเทนนิสนะครับ ทั้งที่ตอนขายเนี่ยแจ้งกับทางผู้บริโภคไว้ว่ามีสาธารณูปโภคตามที่แจ้งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่ามาตรวจแล้วพบเห็นอะไรกันบ้างฟุตบาทปกติตามผังจัดสรรครับ จะกำหนดไว้อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบ แต่พอมาทำโครงการจริงกลับกลายเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่เพียงแค่ประมาณสัก สามสิบ เซน ทั้งไม่มีการปูอิฐตัวหนอนนะครับ ในกรณีแบบนี้ไม่สามารถใช้งานได้จริงครับ แล้วก็ในส่วนอื่นครับก็เป็นทั้งโครงการครับ พอพ้นจากในส่วนด้านหน้าก็จะเห็นว่าขอบฟุตบาทครับมีแต่ปูหญ้าไม่มีการปูเป็นทางเท้า โดยใช้อิฐตัวหนอนนะครับ ทั้งความกว้างของฟุตบาทก็มีลักษณะเดียวกันครับ คือไม่ถึงเมตรห้าสิบนะครับ จะเป็นหญ้าทั้งหมดครับ ในกรณีนอกเหนือจากขอบฟุตบาทความกว้างไม่ได้มาตรฐานตามที่จัดสรรไว้แล้วนะครับ ก็ยังมีเสาไฟฟ้าครับ ควรจะต้องชิดทางใดไปในทางหนึ่ง ไม่ใช่มีลักษณะในการขวางทางเท้า กรณีอย่างนี้คนเดินก็เดินชน หรือถ้าอย่างเช่นเป็นวีลแชร์ เกิดเข็นบนฟุตบาทครับ จะลงก็ต้องมาชนกับเสาไฟฟ้านะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ถูกต้องตามขั้นตอนของการก่อสร้างครับตามผังโครงการของโครงการนี้ครับ ก็จะกำหนดไว้ว่ามีคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ ฟิตเนสยิม สนามเทนนิส แล้วก็ nurse call นะครับ แต่ถึงเวลาจริงๆ เมื่อโครงการเสร็จกลับไม่มีสิ่งที่กล่าวคือมีแต่เพียงแต่พื้นที่ให้ในส่วนตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นการโฆษณาที่เกินจริง ซึ่งทางทีมกฎหมายเราก็ได้มีการฟ้องคดีให้ครับด้วยการที่ทำถนนนะครับ ไม่ได้มีการปรับดินได้ถูกต้อง เป็นมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ เมื่อฝนตกนะครับ น้ำก็จะไม่ระบายลงจากที่สูงลงที่ต่ำ ทำให้ต้องใช้เครื่องสูบน้ำของโครงการดูดน้ำออกจากโครงการเองครับ ครับและในโครงการโครงการนี้ครับเนื่องจากทาง นิติบุคคล หมู่บ้านครับได้มีการให้เราเป็นที่ปรึกษากฎหมายนะครับแล้วเราก็ได้ดูแลในเรื่องของ การฟ้องคดีครับก็เราฟ้องไปในหลายรายการด้วยกันครับซึ่งจากที่เราได้ดูแลในเคสนี้นะครับ ศาลพิพากษาให้เราตามจำนวนเงินที่เราขอไปครับในส่วนที่หนึ่งก็คือในเรื่องของให้มาทำเกี่ยวกับคลับเฮาส์ฟิตเนสยิมสระว่ายน้ำสนามเทนนิสนะครับส่วนที่สองคือในส่วนของสาธารณูปโภคครับก็ศาลก็ให้เงินในการซ่อมส่วนกลางพื้นที่ส่วนกลางในเรื่องของความชำรุดบกพร่องเสียหายพื้นแตกลอกล่อนน้ำท่วมขังและส่วนที่สามครับก็เป็นในเรื่องของความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องการโฆษณาเกินจริงค่าเสียหายในเชิงลงโทษซึ่งศาลกำหนดให้เราอยู่ที่หนึ่งล้านบาทครับรวมเป็นค่าเสียหายที่ทางทีมเราเนี่ยได้ฟ้องให้กับหมู่บ้านนะครับได้ทั้งหมดเจ็ดสิบหกล้านบาทครับ ก็อยากจะฝากไว้กับนิติบุคคลหมู่บ้านนะครับหรือสมาชิกในหมู่บ้านนะครับหากหมู่บ้านใดโครงการใดมีลักษณะโฆษณาเกินจริงหรือมีการส่งมอบสาธารณูปโภคโดยไม่ถูกต้องกับที่จัดสรรไว้หรือตามคำโฆษณาไว้ก็สามารถปรึกษาเราได้นะครับ